สวัสดีค่ะ โอโอโนฮาววันนี้จะพาทุกคนออกมาชมสวนผักของโอนะคะด้วยความที่ฝนตกติดต่อกันมา สองสาม วันแล้วนะคะ พอวันนี้นะคะฝนหยุดตกก็มีโอกาสที่จะพาทุกคนมาชมสวนกันนะคะ ตอนนี้มีชื่อว่า Stackelberry นะคะ หรือว่าเบอร์รี่ที่มีหนามนะคะ เขาอาจจะตั้งชื่อตามลักษณะของกิ่งก้านที่มันมีหนามนะคะ ลูกเขาก็จะเป็นสีเขียวๆแดงๆนะคะ เวลาสุกมาอร่อยมากเลยค่ะ อ่าแล้วก็มาที่ตรงนี้นะคะ ดอกไม้สวยๆนะคะโอปลูกไว้มุมนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ถ้าแดดไม่แรงมากนะคะ ดอกเขาก็ยังคงสวยแล้วก็ยังคงสดชื่นแล้วก็เบ่งบานอย่างสวยงามอยู่นะคะไม่เหี่ยวค่ะ แล้วก็มาที่แปลงผักสลัดของโอนะคะ โอจะมีทั้งสีเขียวแล้วก็สีแดงนะคะ ปลูกสลับกันไปนะคะ แล้วก็แปลงถัดมาก็จะเป็นสลัดใบนิ่มเนี่ยค่ะคอปสลัดนะคะ เนี่ยค่ะเขาแผ่ใบออกเยอะแยะเลยค่ะ โอต้องค่อยๆเก็บไปกินบ้างแล้วนะคะ เขาจะได้มีพื้นที่เนาะ อ่าแล้วก็มาที่ราชินีของสวนนะคะ โอขอเรียกแบบนี้นะคะ เพราะว่าโอชอบกินผักชีมากเลยเนาะ เนี่ยโอตรงนี้มุมนี้นะคะ โอจะหว่านเม็ดไว้นะคะ เขาเริ่มขึ้นแล้วนะคะ กำลังสวยเลยค่ะ ถัดมาก็เป็นต้นองุ่นนะคะ โอปลูกพันธุ์องุ่นดำแดงไว้นะคะ ก็จะเป็นสีดำสลับแดงนะคะ อ่า ก็ได้กินทุกปีค่ะ ก็ก็ดกด้วยนะคะ ถึงแม้จะมีต้นเดียวนะคะ ต่อมาก็เป็นต้นซาใบนะคะ นี่ค่ะ ใบเหมือนใบหูเสือบ้านเรานะคะ ก็จะมีรสชาติแบบฝาดฝาดเฟื่อนๆนิดนึงนะคะ เป็นสมุนไพรนะคะ แล้วก็มาถึงต้นถั่วลันเตานะคะ ต้นนี้นะคะ โอ้ซื้อจากเป็นต้นพันธุ์มาจากร้านขายผักเลยนะคะ มาปลูกไว้นะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าถัดมาข้างล่างนะคะ คือเป็นถั่วลันเตาที่โอ้เพาะเมล็ดเองนะคะ มีสามต้นนะคะ ยังเป็นต้นเล็กๆอยู่เลยค่ะ มาปลูกไว้ใกล้ๆกันเลยค่ะ ผักต่อมาก็คือต้นบวบนะคะ ซูกินี่นะคะ หรือว่าบวบฝรั่งนะคะ โอปลูกไว้พันธุ์สีเขียวล้วนนะคะ แล้วก็พันธุ์สีเขียวแบบลายๆนะคะ มีสองต้นค่ะ ปีนี้ปลูกแค่นี้ค่ะ ต่อมาก็คือพริกนะคะ พริกสดต้นนี้นะคะ โอปลูกไว้ใส่กระถางไว้นะคะ จะมีอีกมุมหนึ่งที่โอปลูกไว้ลงแปลงผักนะคะ ก็จะเป็นประมาณ สี่ห้า ต้นนะคะ แต่ต้นนี้ปลูกใส่กระถางไว้ค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ มันเหมือนผัก โอจำชื่อไม่ได้นะคะ เป็นผักของพันธุ์ของที่นี่นะคะ แต่มันมีลักษณะคล้ายใบ ภาษาอีสานเรียกผักใส่ผักไห่เนาะ ก็มาปลูกทิ้งไว้ด้วยนะคะ ส่วนใบนี้ก็คือใบ Oregano นะคะ ต้น Oregano นะคะ ที่ฝรั่งเขาเอาไปใส่พิซซ่าเนาะ พวกเวลาเป็นผงแห้งๆนะคะ แต่ว่าโอจะปลูกทิ้งไว้นะ โอจะมาใช้แทนใบกระเพราหรือว่าใบโหระพานะคะ ซึ่งก็นี่ค่ะ โอเก็บมาแล้วค่ะ โอจะมาทำเมนูวันนี้นะคะ เส้นที่เราใช้วันนี้นะคะ โอใช้เส้นมักกะโรนีโฮลวีตนะคะ นี่ค่ะ เอาใช้ตัวนี้นะคะ นำไปต้มก่อนนะคะ ต้มให้สุกเสร็จแล้วก็ใส่ตะแกรงพักทิ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วโอก็จะไปทำการเก็บใบมะกรูดนะคะ ซึ่งใบมะกรูดนี้ที่โอปลูกไว้ในครัวนะคะ อ่า เขาเริ่มงอกใบมา สามสี่ ใบนะคะ โอขอเด็ดใบเดียวแล้วกันนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งงอกนะคะ ก็ให้เขาออกใบนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของ เอ่อ มักกะโรนีผัดขี้เมาสูตรของโอโอเองนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีตามที่เห็นนี่ค่ะ มีกระเทียมเนาะ โอใช้หัวเดียวนะคะ อ่า แล้วก็เป็นพริกนะคะ ใครมีพริกสดก็ใช้พริกสดนะคะ โอมีพริกแห้งนะคะ อ่า แล้วก็เป็นพริกหยวกตัวนี้นะคะ เป็นแบบเผ็ดเนาะ สีแดงนี่จะเผ็ดนะคะ โอก็จะหั่นใส่เข้าไปด้วย แล้วก็ใส่บวบฝรั่งนะคะ ซูกินี่นะคะ โอใช้หัวเดียวค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดอันน้อยนิดของเราเนาะ เดี๋ยวก็จะฉีกๆนะคะ แล้วก็จะ ซอยๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นกระชายนะ ใช้สองหัวนะคะ เพิ่มความจี๊ดจ๊าดแซ่บมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็นี่ค่ะใบ Oregano ของเรานะคะ ผมไม่มีใบกระเพราเนาะ ขอใช้ใบนี้นะคะ แล้วก็มาที่เครื่องปรุงของเรานะคะ มีน้ำมันพืชเนาะ ใส่น้ำมันพืชนะคะ ลงไปนะคะ ก็ตัวนี้เป็นซีอิ๊วดำนะคะ โหจะกะไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วเราค่อยไปกะทีหลังนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ต่อมาก็ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ หรือว่าซอสปรุงรสนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือกุ้งนะคะ เราจะผัดใส่กุ้งค่ะวันนี้ เดี๋ยวเรามาเตรียมผักนะคะ กระเทียมของเราก็ทุบๆซอยๆนะคะ กระชายเหมือนกันค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กนิดนึง หลังจากทุบแล้วนะคะ ส่วนตัวพริกนี่ไม่ต้องบดยากเลยค่ะ แค่ใช้มือบีบๆนิดนึงก็ละเอียดแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นพริกแห้งเนาะ แล้วก็ใบมะกรูดเราก็ฉีกๆนะคะ ใส่แบบฉีกๆจะได้หอมๆนะคะ แล้วก็หั่นซุกินี่หั่นบวบของเรานะคะ หั่นตามชอบเลยนะคะ ชิ้นนะคะ แล้วก็พริกหยวกค่ะ ก็หั่นไว้นะคะ เตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ตั้งกระทะเลยนะคะ กระทะเราร้อนแล้วนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปเลยค่ะ เราจะเริ่มผัดแล้วนะคะ ใส่แล้วก็ตามด้วยกระเทียมลงไปเลยค่ะ กระชายนะคะ ตามลงไปเลยค่ะ โอ้ไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะนะคะ โอ้ก็ใส่ถ้วยเล็กๆเหมือนที่เห็นเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าโอ้จะมาเติมน้ำทีหลังนะคะ อ่า แล้วก็นี่ค่ะ ผัดลงไปเหมือนที่เราผัดทั่วๆไปค่ะ ผัดกระชายกับกระเทียมให้หอมๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยกุ้งสดนะคะ แต่ถ้าใครอยากให้ฉุนๆก็ใส่พริกลงไปก่อนเลยนะ แต่ว่าตอนนี้พ่อบ้านอยู่นะคะ โอ้จะไม่อยากให้มันฉุนมากนะคะ ก็จะมาใส่พริกตามมาทีหลังนะคะ ใส่กุ้งก่อนเนี่ยค่ะ ตามด้วยพริกแล้วนะคะ แต่เห็นแค่นี้ สามสี่ เม็ดนี่ก็คือเผ็ดแล้วนะคะ เพราะว่าพริกแห้งเนาะ โอ้ใช้มือจับนะคะ แสบๆนิดนึงนะเนี่ย ตามด้วยพริกหยวกของเรานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อืม สีแดงนี่เผ็ดนะคะ ของซื้อมาจากร้านแขกนะคะ ก็ผัดรวมๆกันนิดนึงนะคะ ให้กุ้งเขาสุกไม่มากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยว มันจะไม่กรอบนะคะ แล้วก็ปรุงเครื่องปรุงเลยค่ะ โอ้จะเติมน้ำก่อนนะคะ เพราะว่ากระทะเริ่มแห้งแล้วนะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ อืม แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงของเราได้เลยนะคะ พอเราชิมรสชาติถูกใจแล้วนะคะ โอจะใส่ บวบฝรั่งลงไปนะคะ โอจะใส่ตอนท้ายๆนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่นิ่มเกินไปนะคะ อ่า แล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะคะ รสชาติเรา ตามชอบแล้ว เราก็จะ ใส่ เส้นลงไปนะคะ ใส่เส้นมักกะโรนีของเราลงไปนะคะ หอมเมื่อกี้ที่เห็นตอนต้นๆโอไม่ได้ใส่หมดนะคะ โอใส่แค่ครึ่งเดียวนะคะ นี่นะ เราก็ผัดรวมๆกันนะ ให้เส้นเขา สุกอุ่นพอดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบ Oregano ลงไปเลยนะคะ ให้มัน ฉุนๆนิดนึง เขาจะมีความฉุนในในตัวของเขานะ กลิ่นจะไม่คล้ายใบกะเพรา แต่ว่าจะมีความฉุน แล้วก็อร่อยไปอีกแบบค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ มักกะโรนีผัดขี้เมากุ้งสูตรโอโอนะคะ สามารถใช้เส้นชนิดอื่น หรือว่ายกตัวอย่างเช่นเส้นสปาเกตตี้แทนได้นะคะ ถ้าใครมีเส้นแบบไหนนะคะ แล้วก็เนื้อสัตว์เราก็ปรับ เปลี่ยนได้ตามความชอบได้เลยนะคะ แล้วแต่วัตถุดิบที่เรามีในบ้านนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของโอโอนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ